John D. Rockefeller วิธีคิดของคนที่รวยไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะวินัยทั้งชีวิต เธอรู้ไหม John D. Rockefeller ไม่ได้เริ่มจากการถามว่า จะรวยยังไงดี แต่เขาเริ่มจากคำถามที่เรียบง่ายมากคือ ฉันจะไม่จนได้ยังไง และคำถามนี้เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งชีวิต ข้อคิดที่หนึ่ง ความกลัวความจนคือแรงผลักที่ทรงพลังที่สุด Rockefeller โตมาแบบไม่ได้มั่นคง พ่อไม่อยู่บ้านบ่อย รายได้ครอบครัวไม่แน่นอน สิ่งที่เขากลัวที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความไม่มั่นคง เขาเลยซึมซับนิสัยสำคัญสามอย่างตั้งแต่เด็ก คิดก่อนใช้ เก็บก่อนใช้ วางแผนก่อนตัดสินใจ เขาเคยบอกว่า ฉันฝึกวินัยตอนยังไม่มีเงิน พอเงินมา วินัยก็พร้อมรองรับมัน คนจำนวนมากพอมีเงินถึงจะคิดเรื่องวินัย แต่คนรวยจริง ฝึกวินัยก่อนที่เงินจะมา ข้อคิดที่สอง คนที่ควบคุมเงินได้ คือคนที่ควบคุมชีวิตได้ Rockefeller จดบัญชีรายรับรายจ่ายตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบ ไม่ใช่เพราะเขาขี้งก แต่เพราะเขาอยากรู้ความจริงของตัวเอง เขารู้ว่าเงินหายไปตรงไหน เงินงอกตรงไหน และอะไรคือการใช้เงินที่ไม่จำเป็น การไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือสัญญาณว่าเรายังควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ ข้อคิดที่สาม ธุรกิจไม่ต้องเท่ แต่ต้องชนะจริง ตอนที่ทุกคนอยากทำธุรกิจที่ดูหรู Rockefeller เลือกน้ำมัน สกปรก เหม็น ไม่น่าตื่นเต้น แต่เขาเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เขาเห็นระบบ เขาลดต้นทุนทุกจุด คุมคุณภาพ ทำให้ราคาถูกกว่าเจ้าอื่นเสมอ เขาไม่ถามว่า ฉันจะดังแค่ไหน แต่ถามว่า ฉันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ธุรกิจที่ยั่งยืน ไม่ใช่ธุรกิจที่หวือหวา แต่คือธุรกิจที่ควบคุมต้นทุนได้ดีที่สุด ข้อคิดที่สี่ คนรวยจริง คิดเป็นระยะยาวเสมอ Rockefeller ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่เล่นเกมสั้น เขาสร้าง Standard Oil ด้วยแนวคิดเดียวคือ ขอชนะช้า แต่ชนะยาว เขายอมกำไรน้อย เพื่อครองตลาด ยอมโดนมองว่าใจแข็ง เพื่อรักษาความได้เปรียบ ถ้าเธอคิดแค่วันนี้ เธอจะแพ้คนที่คิดถึงอีกสิบปีข้างหน้า ข้อคิดที่ ห้า อย่าพยายามเก่งทุกอย่าง จงเก่งเรื่องเลือกคน Rockefeller ไม่อายที่จะยอมรับว่า เขาไม่เก่งทุกเรื่อง แต่เขาเก่งมากเรื่องเดียวคือ เลือกคน ฉันไม่ต้องการคนที่เห็นด้วยกับฉัน ฉันต้องการคนที่กล้าคิดต่าง แต่คิดเก่ง ผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในห้อง แต่คือคนที่ทำให้คนเก่งอยากอยู่ในห้องเดียวกับเขา ข้อคิดที่ หก เงินเยอะไม่ได้แปลว่าชีวิตดี ช่วงหนึ่ง Rockefeller รวยที่สุดในโลก แต่สุขภาพเขาพังมาก ผมร่วง เครียด นอนไม่หลับ จนเขาเริ่มเข้าใจว่า เงินที่ไม่มีสมดุล คือหนี้ในรูปแบบหนึ่ง หลังจากนั้นเขาเริ่มจัดชีวิต กินง่าย อยู่ง่าย ใช้เงินอย่างมีสติ เงินควรรับใช้ชีวิต ไม่ใช่ควบคุมชีวิต ข้อคิดที่ เจ็ด การให้คือความมั่งคั่งขั้นสุดท้าย ช่วงปลายชีวิต Rockefeller บริจาคเงินมากกว่าครึ่งชีวิตที่เขาหาได้ สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล มูลนิธิ และโอกาสให้คนรุ่นหลัง เขาเชื่อว่าการสะสมเงินโดยไม่แบ่งปัน คือความยากจนทางจิตวิญญาณ ความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือผลกระทบที่เราทิ้งไว้ให้โลก ถ้าจะสรุป John D. Rockefeller ให้เข้าใจง่ายที่สุด เขาสอนเราว่า วินัยมาก่อนเงิน ระบบมาก่อนกำไร ทีมมาก่อนอัตตา สมดุลมาก่อนความรวย และการให้มาก่อนความหมายของชีวิต เขาไม่ได้รวยเพราะฉลาดที่สุด แต่รวยเพราะเขาซื่อสัตย์กับวินัยของตัวเองทั้งชีวิต ถ้าเธอยังไม่รวย ไม่เป็นไรเลย ขอแค่วันนี้ เธอเริ่มคิดแบบคนที่ไม่ยอมจน เหมือนที่ Rockefeller เคยคิดก็พอ